ก็ ภาพที่เห็นจากวันนู้นจนถึงวันนี้เนี่ย จะเห็นว่าความแตกต่างมันเปลี่ยนไปแล้วก็มันกลับมาโดยสิ้นเชิงนะครับว่ามันกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับหาดเนี่ยมันพร้อมแล้วเพียงแต่ว่าก็รอนิดนึงว่าตรวจสอบในเรื่องของคุณภาพน้ำ ว่าสามารถลงเล่นน้ำทะเลได้หรือไม่นะครับวันนี้เราเราคืนพื้นที่ให้กับทาง
อืม
อุทยานแล้วนะฮะก็ใช้เวลานิดนึงให้เขาตรวจสอบแล้วก็ คิดว่าน่าจะประมาณต้นเดือนตุลาก็น่าจะเป็น
อืม
เอ่อน่าจะเปิดเปิดหาดให้ให้คนเล่นน้ำได้แล้ว
ค่ะ
วันนี้เขาก็มีคนเริ่มมีมีมีคนเริ่มมาพักแล้วที่อ่าวพร้าวนะครับแล้วก็แต่ว่าเขายังไม่เล่นน้ำกันนะฮะเขาก็ไปเล่นอีกหาดหนึ่งเพราะว่ายังไม่ได้รับอนุญาต นะฮะก็ต้องถามว่าดีใจไหมก็ ก็ดีใจที่มันจะกลับมาเหมือนเดิมอีกนะครับแต่ว่า เอ่อแน่นอนเรื่องความเชื่อมั่นอะไรพวกนี้เอ่อต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานิดนึงแล้วก็เราก็ต้องช่วยกันโปรโมทนะครับทางทางทางบริษัทก็ร่วมกับ การท่องเที่ยวร่วมกับ ทางแอตตานะฮะสมาคมท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็กับ จังหวัดระยองนะครับก็จะช่วยกันโปรโมท นะครับไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ในเกาะอย่างเดียวก็พื้นที่ ที่บนฝั่งด้วยนะครับโปรโมทจังหวัดระยองด้วยว่า ทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อาหารทะเลก็โอเคนะครับสถานที่ท่องเที่ยวโอเคนะครับยังมีที่ท่องเที่ยวอีกเยอะบนเกาะนี้ที่ สามารถไปได้นะครับไม่ได้มีปัญหานะครับ อ่าวพร้าวเป็นอ่าวที่มีปัญหาที่สุดก็มันก็กลับมาสู่ แบบเดิมแล้วนะครับก็ว่า ใช้เวลานิดนึงถึงฤดูท่องเที่ยวก็น่าจะมีนะครับ ไม่ว่าชาวชาวไทยหรือชาวต่างประเทศเนี่ยน่าจะกลับมา ใช้บรรยากาศที่นี่อีกครั้งหนึ่งเห็นบรรยากาศดูดีจัง
<chuckles>
นะ
เอ่อแผนระยะสั้นคือตอนนี้คือก็ก็ได้แต่รอรอช่วงอุทยานเปิด
แผนระยะสั้นตอนนี้เราเราทำแผนประมาณถึงสิ้นปีนะครับ อันแรกเลยก็คือเราพยายามจะนำคนไทยในประเทศมาเที่ยวกันเองก่อนนะครับเพราะว่าถ้าคนไทยไม่เที่ยวก่อนแล้วเราจะไปบอกให้ฝรั่งมาเที่ยวมันก็คงไม่ใช่นะครับเอ่อก็มีแผนร่วมกับทางสมาคม ท่องเที่ยวภายในประเทศ จะเอาคนคนไทยที่อยู่ การท่องเที่ยวกับสมาคมท่องเที่ยวภายในประเทศนะฮะ
อ่า
ครับเอ่อแอตตาครับร่วมกันทำโปรแกรมว่าเราจะเอาคนต่าง ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานกับภาคเหนือซึ่งเขาไม่มีทะเล
ค่ะ
เอามาเที่ยวที่นี่ซึ่งปกติเนี่ยเขามาอยู่แล้วนะครับมาก็จะมาเที่ยวแถวภูมิภาคนี้ถ้าไม่มาไม่มาทางพัทยามาอะไรเนี่ยเราก็บวกให้เขาว่าช่วยมามาดูมาเที่ยวที่นี่หน่อยนะครับสนับสนุนนะให้เขามาค้างมาทานอาหารที่นี่ครับ
อืม
ภายในเดือนตุลาเนี่ยเราเรากะไว้ว่าจะมีคนมาประมาณ สองหมื่น กว่าคน
อืม
ที่ สองหมื่นสองพัน คนนะครับก็
ค่ะ
มา ทำให้ที่บ้านเพทำให้ที่เกาะเสม็ดเนี่ยครึกครื้นหน่อยนึงนะครับอันนั้นก็เป็นแผนแผนแรกที่ทำร่วมกัน
ค่ะ
ก็เมื่อวันจันทร์ที่แล้วผมไปประชุมนะครับกับทางพวกกลุ่มโอเปอเรเตอร์
ค่ะ
ก็ดูแล้ว สนใจมากนะครับ ไม่พอด้วยซ้ำที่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 เราจัดสรรให้
ค่ะ
ครับอันนั้นเดี๋ยวถ้ายังไงก็คงต้องคุยกับเขาแล้วอาจจะมีการเพิ่มเติม อันที่สองที่เรากำลังจะทำในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เราจะเอาทัวร์โอเปอเรเตอร์ที่เป็นทั้ง inbound และ outbound
อืม
มา มาเยี่ยมชมสถานที่จริง
อืม
มาเกาะจริงนะฮะแล้วก็มาดูว่ามันโอเคจริงๆเพราะเขาจะเป็นคนที่ขายขายห้องนะครับแล้วเราก็จะมีจัดงานที่ให้ให้ให้โอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาซื้อห้อง
อื ม อืม
โดยที่เราจะสนับสนุนเขาว่าถ้าเขาซื้อหนึ่งห้องเราก็จะแถมให้เขาอีกหนึ่งห้องนะครับก็จะมีที่บนเกาะนี้เกาะเสม็ดผู้ประกอบการที่นี่มีมีผู้ประกอบการเอ่อ
ค่ะ
ที่ตรงฝั่งฝั่งเพนะครับก็จะมาขายห้องวันนั้นเรา
ค่ะ
เราปล่อยห้องประมาณเกือบ เจ็ดพัน ห้องนะครับคือ เจ็ดพัน ห้องซื้อแล้วเราแถมอีกหนึ่งห้องก็ประมาณ
แถมอีกโอ้
หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้อง
โอ้
อันเนี้ยก็อาจจะให้เวลาเขานิดนึงคือคือต้องใช้เวลาว่าเขาจะใช้ให้ให้คนซื้อนี่เขาเลือกจังหวะเวลาเราก็มีเวลานี้ประมาณหกเดือน
อืม อืม
โดยประมาณให้เขามีเหมือนกับมีตั๋วประมาณหกเดือนให้ใช้ภายใน หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้อง อันนี้เดี๋ยววันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนี้เดือนกันยายนเราจัดงานที่ที่
ที่ประชุม
ที่ที่ ที่ระยองจัดงานที่ระยองให้เขามาซื้อให้เขามาให้เขามาดูที่นี่แล้วก็ให้เขาซื้อกันที่นี่
อ๋อ ๆ อืม อืม
ก็เชื่อว่าอันนั้นก็จะเป็นการกระตุ้นอีกอันหนึ่งเพราะว่า period ที่ใช้มันเป็น period ที่กำลัง เอ่อถึงฤดูการท่องเที่ยวของเกาะเสม็ดกับกับฤดูฤดูที่ที่เอ่อจังหวัดระยองเนี่ยเขาเริ่มมีเพราะว่าพอนักเรียนปิดเทอมมหาวิทยาลัยเริ่มปิดเทอมบ้างอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ทัวร์ต่างประเทศเริ่มจะมีเข้ามาเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเริ่มเป็นเข้าหน้าหนาวเขานะฮะก็อันนั้นก็จะช่วยในเรื่องของของ
อืม อืม อืม
เอ่อ มีคนมาใช้บริการห้องนะครับอีกอันหนึ่งที่เราจะจัดอันนี้อาจจะเป็น บี ทู ซี นิดนึงก็คือเราจะเราไปจองพื้นที่ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สิริกิติ์ร่วมกับแอตตาเหมือนกันนะครับ เอ่อเขามีงานวันที่ สิบสอง สิบสาม เป็นงานเกี่ยวกับท่องเที่ยว
อืม
ก็ไปจองพื้นที่ก็จะให้เขาออกบูธประมาณร้อยกว่าบูธ นะครับ
อันนี้ของเราสนับสนุน
สนับสนุนเราสนับสนุนทุกอย่างเลยก็เพียงแต่ว่าให้ผู้ประกอบการเนี่ยทั้งจากบนเกาะแล้วก็ที่ที่ฝั่งเนี่ยไปออกร้านแค่นั้นเองคือไปไปเสนอขายนะครับผมก็เชื่อว่าวิธีการนี้ในช่วงแรกเนี่ยสามสี่อย่างแล้วนอกนั้นยังมีอย่างอื่นอีกนะครับที่เราสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทศกาลกินอาหารร่วมกับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลง
อืม อืม
โปรโมทความสวยงามของเกาะในนิตยสารเนี่ยเพื่อชักชวนให้คนมาเที่ยวเนี่ยหรือขึ้นคัทเอาท์ที่กรุงเทพอะไรพวกเนี้ย ระยะกลางเนี่ยซึ่งเราเรียกว่าระยะที่เราอยากจะเห็นผลเนี่ย มันน่าจะกระตุ้นได้ในระดับหนึ่งแต่นั่นเป็นเป็นเป็นความหวังของเรานะครับ ก็สักพอทำไปแล้วเนี่ยแล้วดูผลเราจะมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดูว่ามันโอเคไหมถ้ามันถ้ามันเริ่มโอเค เราก็เริ่มจะไปสนับสนุนในเรื่องของ
ด้านอื่นบ้าง
เอ่อด้านอื่นนะครับแล้วก็เอ่อก็ต้องบอกว่าเราคงไม่ทำแค่นี้แล้ว
แล้ว
แล้วหายไปเลยนะครับก็ในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็คิดว่าเนื่องจากวันนี้เรามาที่นี่แล้วนะครับแล้วเราก็ร่วมมือกับการท่องเที่ยวร่วมมือกับการทางจังหวัดแล้วเนี่ยการพัฒนาต่างๆนะครับเราก็จะเป็นในรูปของสนับสนุนภาพลักษณ์ของเกาะสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับหรือมีแผนระยะยาวต่อๆเราก็จะไปดูว่าแผนแผนของทางจังหวัดหรือว่าแผนของของทททเขาเป็นอย่างไรนะครับหรือว่าแผนของสมาคมมีอะไรเนี่ยเราอาจจะเข้าไปสนับสนุนเรื่องอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เวลาที่คนพูดถึงปตทเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ปตทน้ำมันปตทใหญ่ก็วันนี้เรา
อืม ค่ะ
อยู่ในสายปิโตรเคมีที่ทำกับธุรกิจเกี่ยวกับปิโตรเคมีนะครับ ในเรื่องของ ซี เอส อาร์ เราก็คงจะขยายวงจากการที่เคยทำแต่อยู่บน บนบนฟางวันนี้ก็อาจ
บนฝั่ง อืมมาลงเกาะแล้ว
วันนี้ก็ต้องเข้าเกาะแล้วก็ให้ ชักชวนเขาเข้าไปดูโรงงานเราเป็นอย่างไรเรามีธุรกิจอย่างไรให้ความรู้เขาในระดับหนึ่งเวลาที่ตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยของใช้ทุกอย่างที่เราอยู่ในในชีวิตปัจจุบันเนี่ยมันเป็นของใช้ที่ที่ใช้กันอยู่ตลอดนะครับก็อันนั้นก็คือแผนที่เราวางไว้แล้วก็งบประมาณปีต่อๆไปผมคิดว่าทางทางบริษัทก็จะช่วยสนับสนุนในเรื่องพวกนี้
มัน ทีนี้มันก็เกิดคำ
ขึ้นมานะฮะแล้วอย่างที่บอกนะฮะว่าอันนี้เป็นแผนกระตุ้นรอบรอบแรกเลยเรามาประเมินผลแล้วเรามาดูว่าต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับก็ช่วงแรกอาจจะต้องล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 งเยอะนิดนึงครับแล้วเราก็อยากจะอยากจะบอกครับว่าผู้ประกอบการเขาก็จะต้องช่วยตัวเอง
อา
นะฮะว่าวันนี้เราเราให้เขาเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องถูกให้ตลอดนะครับคือให้หมายถึงให้ตรงนะฮะวันหนึ่งก็ต้องช่วยสนับสนุนเขาให้
ค่ะ อืม
ให้รู้จักหรือว่าให้ให้ปรับปรุงประสิทธิภาพของเขาเองแล้วเขาจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนมากกว่าที่ที่จะอะไรก็บอกเออไปให้ไปให้ตลอดอย่างเงี้ยยิบยืดช่วงแรกก็มีปัญหาเราต้องให้นะเราถึงเรียกว่าเป็นช่วงเยียวยาไงฮะ
อืม ที่เราจะต้องหยิบยื่นหยิบยื่นให้ตลอดเวลาอืม ค่ะ อืม
แต่ช่วงฟื้นฟูเราคิดว่าเราช่วยสนับสนุนเขาบางส่วนแล้วก็ช่วยให้ความรู้เขาบางส่วนช่วยหาวิธีการที่เขาจะปรับปรุงตัวเองและอยู่ได้ด้วยตัวเองในระดับหนึ่งเพราะว่าธุรกิจท่องเที่ยวมันก็คือธุรกิจหนึ่งของเราเป็นธุรกิจปิโตรเคมีก็เป็นธุรกิจหนึ่งใช่ไหมครับวันนี้เราเข้าไปสนับสนุนเขาบางเรื่องนะครับแล้วเราก็คิดว่าการสนับสนุนนี้มันยั่งยืนกว่านะที่จะให้เขามีความแล้วเขาจะภูมิใจด้วยตัวของเขาเองด้วยว่าเออเขาทำด้วยตัวเขาเองไม่เห็นต้องรอให้ใครมาคอยช่วยไม่เห็นต้องกลับมาบอกว่าเมื่อไหร่ช่วยเมื่อไหร่ช่วยใช่ไหมครับแต่แน่นอนช่วงแรกๆเนี่ยมันมี
อืม อืม อยู่ได้ด้วยตัวเอง ค่ะ เรา